ถ้าเราไม่ยอมทุ่มงบประมาณเพื่อป้องกัน สุดท้ายเราก็ต้องใช้งบประมาณเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูอยู่ดี และสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือ บางสิ่งก็ไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้ คลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสำรวจ 4 ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์หรือต้นแบบแห่งการต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขามีบทเรียน วิธีคิด และวิธีการต่อสู้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว รัดสายชูชีพให้แน่น แล้วไปลุยกันเลยครับ ภาพที่เราเห็นกันจนชินตาในทุกฤดูฝน คือความเสียหายจากน้ำท่วม ที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นทุกปีในบ้านเราครับ คำถามที่หลายคนตั้งคือ เราจะต้องอยู่กับสภาพแบบนี้ไปตลอดหรือ วันนี้เราไม่ได้จะมาซ้ำเติมเรื่องปัญหา แต่เราจะพาไปหาดูทางออก ในทั่วโลกมีหลายประเทศที่เคยเจอกับวิกฤตน้ำท่วมที่เลวร้ายกว่าเราหลายเท่า แต่พวกเขาใช้ความเจ็บปวดในอดีตมาเป็นบทเรียนในการสร้างระบบป้องกันที่ชาญฉลาด วันนี้เราจะไปถอดรหัส 4 โมเดลการแก้ปัญหาน้ำท่วมจาก 4 ประเทศที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการแก้ที่โครงสร้างและวิธีคิดครับ ไปเริ่มกันที่ประเทศแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ด้านการจัดการน้ำของโลกครับ ประเทศที่ 1 เนเธอร์แลนด์ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร Room for the River เนเธอร์แลนด์ ประเทศที่พื้นที่กว่า 1 ใน 4 อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ประวัติศาสตร์ของพวกเขาคือการต่อสู้กับน้ำมาตลอดหลายร้อยปี จุดเปลี่ยนสำคัญคือมหาอุทกภัยปี 1953 เขื่อนกั้นทะเลพังทลาย ฆ่าชีวิตผู้คนไปเกือบ 2,000 คน เหตุการณ์นั้นทำให้พวกเขารู้ว่า การสร้างเขื่อนให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเอาชนะธรรมชาตินั้นไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกต่อไป พวกเขาเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่ครับ จากการต่อสู้เป็นการอยู่ร่วม เกิดเป็นโครงการระดับชาติที่ชื่อว่า Room for the River Ruimte voor de Rivier หัวใจสำคัญคือ แทนที่จะบีบแม่น้ำให้แคบลงด้วยผนังกั้นน้ำ พวกเขากลับคืนพื้นที่ให้แม่น้ำครับ โครงการนี้ทำทั้งการขุดร่องน้ำให้ลึกขึ้น ขยายตลิ่งให้กว้างขึ้น และที่สำคัญคือการเวนคืนที่ดินเกษตรกรรมบางส่วนริมแม่น้ำเพื่อทำเป็นแก้มลิงธรรมชาติ เมื่อน้ำหลากน้ำจะมีที่ให้อยู่โดยไม่ล้นเข้าท่วมเมือง ปัจจุบัน เนเธอร์แลนด์กลายเป็นประเทศที่มีระบบป้องกันน้ำท่วมที่ปลอดภัยที่สุดแห่งโลก แนวคิดนี้สอนเราว่า การถมที่ดินขวางทางน้ำคือหายนะ และการปล่อยให้น้ำมีที่ระบายตามธรรมชาติ คือทางออกที่ยั่งยืนที่สุดครับ ประเทศที่ 2 ญี่ปุ่น โตเกียว วิหารยักษ์ใต้ดิน G-Cans Project มาต่อกันที่เอเชียครับ มหานครโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ด้วยความที่เป็นเมืองแออัด ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่ม และเจอพายุไต้ฝุ่นประจำทุกปี ทำให้ในอดีตโตเกียวเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน Flash Flood ที่สร้างความเสียหายมหาศาล และด้วยความที่เมืองแน่นขนาด การจะขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่บนดินนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับ เมื่อบนดินไม่มีที่ พวกเขาจึงลงไปใต้ดินครับ นี่คือ G-Cans Project หรือ Metropolitan Area Outer Underground Discharge Channel หลายคนเรียกมันว่าวิหารใต้ดิน มันคือระบบอุโมงค์ระบายน้ำคอนกรีตขนาดใหญ่ ลึกลงไปใต้ดิน 50 เมตร ทำหน้าที่เชื่อมต่อแม่น้ำสายเล็กๆ ชานเมืองโตเกียวเข้าด้วยกัน เมื่อฝนตกหนักจนน้ำล้นตลิ่ง น้ำจะถูกดูดลงมาเก็บไว้ในถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นี้ และใช้ปั๊มน้ำพลังมหาศาล สูบระบายออกสู่แม่น้ำเอโดกาวาซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สามารถรองรับน้ำได้มากกว่า วิศวกรรมสุดล้ำนี้ช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังในเขตมหานครโตเกียวไปได้อย่างมหาศาล นี่คือตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แก้ปัญหาในพื้นที่เมืองที่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ครับ ประเทศที่ 3 จีน เปลี่ยนเมืองให้เป็นฟองน้ำ ขยับมาที่จีนแผ่นดินใหญ่ครับ การขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วทำให้พื้นดินถูกแทนที่ด้วยป่าคอนกรีต เมื่อฝนตกลงมา น้ำซึมลงดินไม่ได้ ท่อระบายน้ำก็รับไม่ทัน เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง รอระบายแบบที่เราคุ้นเคยกันดี จีนจึงเริ่มใช้แนวคิด Sponge City หรือเมืองฟองน้ำครับ แนวคิดคือ แทนที่จะเร่งระบายน้ำทิ้งไปให้เร็วที่สุด พวกเขาเปลี่ยนเมืองให้ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ คอยดูดซับ กักเก็บ และบำบัดน้ำฝน วิธีทำก็เช่น การเปลี่ยนพื้นคอนกรีตให้เป็นวัสดุที่น้ำซึมผ่านได้ การทำสวนบนตึก และการสร้างสวนสาธารณะให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อชะลอการไหลของน้ำและเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งครับ แม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและต้องใช้เวลา แต่เมืองนำร่องหลายแห่งในจีนก็เริ่มเห็นผลแล้วว่า ปัญหาน้ำท่วมขังลดลง และคุณภาพชีวิตของคนเมืองดีขึ้น จากการมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นครับ ประเทศที่ 4 มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์ อุโมงค์อัจฉริยะ 2 in 1 Smart Tunnel สุดท้ายเพื่อนบ้านใกล้ตัวเรา มาเลเซียครับ เผชิญปัญหาคู่ขนาน คือรถติดมหาโหด และน้ำท่วมฉับพลันเมื่อเจอฝนเขตร้อนกระหน่ำ พวกเขาต้องการทางออกที่แก้ได้ทั้งสองปัญหาในเวลาเดียวกัน คำตอบคือ Smart Tunnel Stormwater Management and Road Tunnel นี่คืออุโมงค์อัจฉริยะที่ใช้งานได้ 2 ระบบครับ ในภาวะปกติมันคืออุโมงค์ทางด่วน 2 ชั้นให้รถวิ่ง เพื่อแก้ปัญหารถติด แต่ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อมีพายุเข้าครับ ถ้าน้ำท่วมไม่หนักมาก ระบบจะระบายน้ำผ่านท่อด้านล่างสุด รถยังวิ่งได้ แต่ถ้าวิกฤตหนักจริง ๆ จะมีการปิดอุโมงค์ห้ามรถเข้า และเปลี่ยนอุโมงค์ทางด่วนทั้งหมด ให้กลายเป็นท่อระบายน้ำขนาดยักษ์ เพื่อระบายน้ำมวลมหาศาลออกจากตัวเมืองทันทีครับ นับตั้งแต่เปิดใช้งาน Smart Tunnel ช่วยกอบกู้จากน้ำท่วมใหญ่ได้หลายครั้ง ประหยัดมูลค่าความเสียหายไปได้มหาศาล ถือเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่คุ้มค่ามากครับ จากเนเธอร์แลนด์ที่คืนพื้นที่ให้น้ำ ญี่ปุ่นที่สร้างวิหารใต้ดิน จีนที่ทำเมืองให้เป็นฟองน้ำ มาจนถึงอุโมงค์อัจฉริยะของมาเลเซีย สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ ไม่มีวิธีไหนวิธีเดียวที่แก้ได้ทุกปัญหาครับ แต่ละประเทศเลือกวิธีที่เหมาะกับภูมิประเทศและบริบทของตัวเอง แต่สิ่งที่มีเหมือนกันคือ วิสัยทัศน์ และการวางแผนระยะยาว ที่ไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พวกเขากล้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกต้อง และกล้าเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่ออยู่ร่วมกับธรรมชาติ สำหรับประเทศไทย เรามีบทเรียนจากทั่วโลกให้ศึกษาครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราขาดความรู้หรือขาดงบประมาณเสมอไป แต่อาจจะอยู่ที่การบูรณาการและความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ครับ คุณผู้ชมคิดว่าโมเดลไหนเหมาะกับบ้านเรามากที่สุด หรือเราควรผสมประสานวิธีไหน ลองคอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันได้ครับ ถ้าชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ